สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะครับ ONEGAME V สอง วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมสร้างเมือง ผมเรียกว่าสร้างเมืองแล้วกันนะ ในวันนี้นะครับเรามาสร้างเมืองกัน เดี๋ยวโบสถ์โบสถ์ <laughs> เพิ่งเห็นโบสถ์ภูเขานี้มันไม่ได้อยู่ในเกมนะครับผมสร้างเอง หลวงพ่อหลวงพ่อต้องการน้ำประปาโอเคผมจัดให้ อืม คือผมก็เหมือนนับถือศาสนาคริสต์แหละ อันนี้มัสยิดอันนี้มัสยิดอิสลาม อันนี้โบสถ์คริสต์อยู่ตรงข้ามกัน <laughs> นี่ นี่ เฮ้ย ไอ้นี่ไง ฝรั่งเศสอะคล้ายๆกันอยู่เออ เวลามันแบบ แปดเปอร์เซ็นต์แล้ววะศาสตร์ยังวะศาสตร์ เออนะ หรือว่าแปดมันลดวะ เออก็เข้าแล้วนี่หว่าเออต่อต่อต่อ นี่นะครับเมืองทั้งหมดที่ผมสร้างนะครับส่วนในนี้ก็ ก็ ไม่มีใครอยู่เลย ไฟฟ้ามันไม่ถึงใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็อนุสาวรีย์ได้มาจาก คล้ายๆในยูเครนนะ ใครเคยเห็นก็จะ มันได้สงครามรัสเซียยูเครนภาพนี้จะไออนุสาวรีย์นี้จะขึ้นนะในหนังเรื่อง ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เอ่อผีจำนานบรูเบอร์เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออเลยนะ เออ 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 เออช่างมันเถอะ ผมมีที่ว่าการประจำตำบลด้วยนะครับแต่นี่ไม่ใช่ตำบลฮะนี่เมืองฮะ เรียกว่าเป็นตำบลก็ได้แล้วแต่ว่าดูเขาเอามาทำไมเนี่ยตำบลเนี่ยสองที่นะ เอาไว้แบบเอออันนี้ว่าแบบฉุกเฉินอันนี้ก็แบบเออมันก็ปกติไม่มีเรื่องอะไรนะ เสียงรบกวนขออภัยเพราะผมไม่ได้อยู่ในห้องอีก ปลั๊กไฟมันอยู่ข้างนอกไงผมก็เลยต้องมาชาร์จแล้วก็ต้องอัดคลิปอีก อืมมาเสียเวลา เอาอีกแล้ว อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันเด่นอะไรเด็กไหนเนี่ย เออ เออมึง เอาอีกแล้ว ก็ปิดระบบสั่นไปแล้วไม่ใช่เหรอวะเออมันยังสั่นอยู่เดี๋ยวแบบตืดตืดตืดเนี่ยไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินเปล่านะ เอ๊ะออกเรื่องมันแบบ ตั้งแต่เปิดเรื่องแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นโซนถูกบ้านเออเดี๋ยวขอบอกก่อนโซนตั้งแต่ตรงนี้นะครับ คือโซนคือเป็นโซนแบบสำหรับไฟฟ้านะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่เลี้ยงยาก็ไปนะครับ สบายหมดปัญหา ไอหูบ้านนี่นะ บอกให้ว่าปัญหาน้ำประปาเยอะโคตรโคตร ผมก็เลยต้องมาฟาร์มเมื่อกี้ก็เสียงดังอีกนะ เราจะเห็นเงินนะครับเราต้องฟาร์มเกมนี้ต้องฟาร์มด้วยนะเออ เนี่ยบ้านผมเมืองผมก็มีประชากรอ่ะเห็นข้างบนไหมนะ เนี่ยนะไอ้ข้างบนใกล้ๆ ที่ประปาข้างบนอ่ะเออนั่นแหละ ตรงนั้นอ่ะ อะไรวะ มันผมมีประชากรหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นที่กับว่าหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่เออ เป็นวนวนหวนที่โรงเรียนที่เข้าค่ายลูกเสือกลับมาอีกทีเป็นอะไรวะเนี่ย เอาเกิดเกิดเหตุโอ้ ไปได้แล้วครับไปได้แล้ว มันนี่ก็จะหืมหนาเยอะเหลือเกินคนนี่ ฮะเออนี่เออบ้านนี้ผู้ป่วย มันโควิดหรือไงวะโอ้เยอะจะบอกนึกว่าบ้านเดียวเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เห็นแบบนี้เนี่ยเห็นแบบนี้เออเห็นแล้วเห็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วพอดูจริง งานจากโควิดโรคติดต่อกันได้ไงวะเนี่ย มันจะโรคติดต่อเนี่ย อ๋อสงสัยแบบ โดนน้ำน้ำบ้านคนอื่น ตกใส่แล้วก็แบบป่วย <laughs> นี่ไงผม หรือว่าซอมบี้วะ อ้าวหายอ้าวหายหายเอ้า เออ เอ๊ะผมมีฟาร์มอีกแบบนะอันนี้อยากให้ดูเดี๋ยวไปให้ดู หายละหายหมดเลยอะ โควิดหมดระบาดอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ผมจำได้อยู่แถวๆนี้นะไม่ได้อยู่แถวนี้นะ เออเอ้ยอันนี้ก็เป็นนะอีกอีกแบบนะแต่แบบหนึ่งผมอยากให้ดู อ่า อยู่โซนข้างบนใช่ไหมวะ เออ อันนี้อนุสาวรีย์ประจำเมือง อันนี้โซนเอ๊ะลืมบอกโซนนี้ มันโคตรเยอะในนานนี้ ผมเพิ่งสังเกตอันนี้จะเป็นโซนอุตสาหกรรมนะครับใกล้ๆเอิมหอหอนาฬิกานะครับลอนดอน หอนาฬิกาลอนดอน โบสถ์กับมัสยิดจะมีสองที่นะครับตรงนี้ที่นึงแล้วก็อีกตรงนึงนะเนี่ยมัสยิดเนี่ยใกล้ๆกันอีกแล้ว ก็แบบศาสนาร่วมมือกัน อืม ผมจำได้อยู่ว่า อันนี้เรียงแบบปกตินะ ก็เมืองไทยแล้วก็เรียงแบบนี้นี่แหละแบบสามที่บ้างติดกันแบบนี้แหละเวลาทางดึทาง ทางด่วนเออ อยู่ทางไหนวะ จำได้อยู่ว่าทำไว้ หาไม่เจอ อันนี้แบบคนละซอยกันเนี่ยคนละซอย อันนี้บ้านเป็นเดย์นี่ไงว่าสามบ้านติดกันอยู่ไหนวะเออนี่ไงนี่ไงเจอได้เจอได้นี่เออแบบ สี่ซอยรวมกันไปเลยอืมดูดิว่ามันจะเอาไง ดูดิ ดูดิว่ามันจะได้เงินฟาร์มดีไหมเออทีด้วย เหมือนยูโรนะยูโร เชื่อคล้ายๆนี่อยู่ อยู่ยูโรป้าเออยูโรป้ามันแปลว่าอะไรวะเมื่อกี้โดนอะไรวะ เออช่างเถอะเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน นี่ก็ปาไปแบบออกนอกเรื่องเกือบหกนาทีใช่ไหมเนี่ย คือ ผมมีหลายแบบอยู่นะ นี่ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ยข้างล่างนี่มันแบบปิ้วปิ้วปิ้วต่อกันเลยอ่ะเออ พี่มันคิดไปเองหรือว่า มัสยิดมันต่อกับ กังหันลม กังหันลมแกทำอะไรเอ้ยกังหันลมแกทำอะไร ไม่พูดด้วยเองหรือคนบ้าที่ไหนว่าคุยกับกังหันลม เดี๋ยวก็บาดคอแตก นี่ คือผมจะมีอันนึงที่อันนี้ไง ผมเกลียดไอ้เนี่ยไอ้ตุ้ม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 นี่เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ตึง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 เนี่ยผมเกลียดนะผมเกลียดผมเคยเข้าไปมีจริงๆเนี่ยเนี่ย ผมเข้าไปแม่งเข้าตากู แม่งเข้าตาผม แม่งแสบตามากตอนนั้นอะ อย่าเรียกว่าแสบเลยปวดเจ็บทุกอย่างเลยอะเออกับตาบอดนะแต่ก็แค่แบบตรงแบบตรงเนี้ยใครว่าแล้วนะใกล้ๆหนังหุ้มตาเออ โคตรเจ็บ อ้าวเกิดเกิดเหตุเหรอวะ ไฟไหม้ ไอ้ตรงนี้มันแบบปุ้ยปุ้ยปุ้ยต่อกันเลยอ่ะ เออ ผมคิดก่อนนะคือผมจะดูถนน อ่ะขอบอกก่อน อันนี้ขอแก้ตัวอะไรบางอย่างก่อนนะครับตรงนี้คือความจริงตอนแรกผมจะไม่ให้มันติดกัน แต่ว่า <coughs> เดี๋ยว ขอช่วงนี้เดี๋ยวแม่ คือมันอะไอตรงเนี้ยมันก็จะไปต่อต่อถนนสองผมไอตรงเนี้ยมันมีเป็นถนนสองเลนแต่เนี่ยถนนเลนเดียว เออ ไอเนี่ยถนมันก็ต่อไป เออตรงเนี้ยจะเป็นถนนอืม เออไม่ได้นะ เออเมื่อกี้ลืม <laughs> เออ ตรง ตรงเนี้ยมันจะเป็นถนน เมื่อกี้จำได้เลยกันเลย ตรงเนี้ยเป็นถนนเลนเดียวตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นตรงเนี้ยผมก็เลยสามารถทำให้มันไม่ติดกันได้แบบนี้แบบเว้นบล็อกนึงเออแต่ว่าพอมาตรงนี้ตั้งแต่ไอ้เนี่ย มันเป็นถนนสองเลน ผมก็เลยต้องให้มันติดกันแล้วมันก็ฟาร์มได้ดีมาก ฟาร์มได้ดีจริงขอบคุณนะครับถนนสองเลน
ไอเด็กเวรจะขับอะไรนักหนาวะ
อันนี้ก็แบบได้อยู่แต่ว่ามันจะช้าไปบล็อกหนึ่ง <laughs> ช้าไปบล็อกหนึ่งอันนี้แบบปิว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 เลย แอวแอวช้าเลย เอาให้มันเร็วดีฝนตกอีกแล้วเนี่ยเราจะสามารถอยู่เวลาเอ้ยอยู่เวลาเอออยู่เวลาเป็นจงเดสติน <laughs> ใครอยากเห็นมือผมที่แบบใหญ่ๆมือนี่ใหญ่ๆโรคระบาดอีกแล้วโรคระบาดอุ้ยหมอครับโรคระบาดสามหลังครับ บ้านหลังนี้ไม่ได้ติดนะครับก็แค่มันโกรธกันนะครับผมไม่ทะเลาะกันครับ หมอครับสี่เอ่อ ห้าหลังนะครับหมอรีบมารีบมาครับ ค่ะผมจำได้ผมว่ามันมีแบบใกล้ที่สุดนะ เห็นไหมวะ เรียบร้อยพิซซ่าสงสัยเฮ้ยพิซซ่าแกหรือเปล่า แกใส่แบบเครื่องปรุงอะไรไปหรือเปล่าร้านพิซซ่า หรือว่าไม่ใช่ร้านพิซซ่าวะร้านพิซซ่าร้านพิซซ่าเป็นอันนี้เอ่อสถานีแท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่ เรียกแท็กซี่ หมอ คือหมอเขาบอกนะ แต่หมอไม่ไปอ่ะ เหมือนพระเจ้าต้องสั่งอ่ะ เออ ผมเป็นพระเจ้า เออ ผมเป็นพระเจ้า อืมเนี่ย ตอนนี้ถ้านั่งท่าเอิม และโรเจอร์ด้วยเนี่ย ฮะ โคก เมื่อกี้ปุ๊บ โคกเหรอเนี่ย โคก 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 เอ๊ะ ลืมบอก พูดถึงโคก เทสลา เออ ในเกมนี้มีเทสลา เออ เนี่ย เข้าไปในโดด มันจะเป็นเทสลา อืม นี่เทสลา เออ เทสลาโหลดไหม โหลดได้ไหม เยอะนะ เทสลาเยอะ ปกติเทสลา อืม สถานีก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่สถานีเลยเนาะ เราจะตามติดแท็กซี่คันนี้กัน ชน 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 เอาชน ชน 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 เอาชน ชน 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 เอา เอาชน โอ้ย อืม อืม ติดตามรถคันนี้ไป อืม ไปซอยนี้ ถ้าไปคันนี้ก็อดดีก็ได้แต่จะฟังได้ เออ อืม แท็กซี่สองเลนใต้ดินรู้ ก็คือมันต้องไปคันนี้แน่นอน โอเค ไปทางนั้นแล้ว โอ้ สรุปมันไปทางไหนนะ งง นี่มี โอเค ไปซอยนี้ มันไปไหนวะ ไอ้คันนี้นะ เออ อดหนุนกินเลยสองครั้งแล้วนะเธอที่เห็นกันนะ เหมือนเหมือนจีบอะเหมือนจีบติดตามอะ อืม นึกถึงเพลงดอเลย ไอ้ตัวที่มันขึ้นลิฟต์อะ เออ อยากเข้า เข้าไป เข้าไป เฮ้ย อ้าวเว้ย อ้าว อืม คันนี้ อืม จำได้ จำได้ จำได้เพราะมันมีเอกลักษณ์ มัน <laughs> ก็มีเอกลักษณ์ส่งแบบทุกแบบดิ อืม ไป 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 สวยแล้ว อ๋อ ไป อืม เมื่อกี้ผมคิดว่าเองหรือว่าเมื่อกี้ผมเห็นรถไฟผี สู้ๆข่าว อลิซาเบรีโอพิซซ่าแกทำให้คนเป็นโรคระบาดฉันยังจำแกได้